ตรวจพบเพิ่มอีก 2 ทุ่นระเบิด พื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วรวม 9 ทุ่น รายงานข่าวจากหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิด เปิดเผยว่า วันนี้ได้ตรวจพบทุ่นระเบิดในพื้นที่ปฏิบัติการบ้านหนองหญ้าแก้ว ตรวจพบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลอีกจำนวน 2 ทุ่น โดยชุดตรวจค้น เวลา 11:15 น.ตรวจพบทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ชนิดสะเก็ดระเบิด POMZ2 จำนวน 1 ทุ่น สภาพพร้อมทำงาน ที่พิกัด 48 PTA 552 55 29022 จากนั้นไม่ห่างกันในเวลา 11:32 น.ตรวจพบทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ชนิดสะเก็ดระเบิด POMZ2 อีกจำนวน 1 ทุ่น สภาพพร้อมทำงาน ที่พิกัด 48 PTA 5526 29010 ทั้งนี้ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดได้ดำเนินการเก็บกู้ทุ่นระเบิดทั้งสองทุ่นตามขั้นตอนเรียบร้อย โดยตั้งแต่การลงพื้นที่เก็บกู้ทุ่นระเบิดตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 14 ตุลาคม 68 ในพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้ว ตรวจพบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลรวมแล้ว 9 ทุ่น เป็นชนิดระเบิดอยู่กับที่ PMN สภาพพร้อมใช้งาน 6 ทุ่น ชนิดระเบิดอยู่กับที่ MN79 สภาพพร้อมใช้งาน 1 ทุ่น และชนิดสะเก็ดระเบิด POMZ2 สภาพพร้อมใช้งานหากติดตั้งลวดสะดุดจำนวน 2 ทุ่น